ได้ข่าวว่าวันนี้ตื่นตีสามเลยเหรอคะ
เรียบร้อย ครับใช่ครับ
เออทำไมต้อง
เราไปได้ยินเขาเมื่อกี้ไง
เวลาขนาด ทำไมต้องขนาดนั้นนะเดี่ยวในการเตรียมตัวมาทำงานอะไรเงี้ย
อ๋อคือด้วยด้วยบ้านเราอยู่ไกลจากสถานที่เอ่อจัดงานด้วยครับบ้านผมอยู่สมุทรสาครครับ
อืม เอออ๋อ
ใช่ทีนี้เนี่ย
ใช่เด็กสมุทรสาครน่ารักเนาะ
ใช่น่ารักมาก <laughs> ใส่ดีด้วยคนนี้เหรอ
เออ
อาจจะบางคนอาจจะบางคน
เออ อ่ะอาจจะบางคนพี่เดี่ยว
บางเขต
ใช่แล้วก็ด้วยด้วยกลัวเรื่องเส้นทางครับ
บางเขต
อืม
เพราะว่าอ่าทางหลายจุดเนี่ยก็มีการทำถนน
อ่าก็ก่อสร้าง
อ่าหลายจุดก็รถติด
พระรามสอง
ใช่เลยมีการทำถนนแล้วก็เผื่อรถติดไว้ด้วยครับเราเรามาทำงานเรามาสายไม่ได้ครับเราต้องมาล่วงหน้าแล้วทีนี้เนี่ยผมมานัดช่างแต่งหน้าไว้อีกที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
นะก็เลยต้องตื่นตีสามเพื่อที่จะอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวนะครับเตรียมตัวออกจากบ้านตีสี่อ่าตีสี่ถึงสถานที่แต่งหน้าตีห้า
อ่า
แต่งหน้าประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็แต่งตัวนะครับพร้อมเจ็ดโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงมาที่นี่ครับ
อุ้ยแต่เราเป็นคนเคร่งครัดเรื่องระยะเวลาในการทำงานขนาดนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ใช่ต้องเป๊ะคือมามาก่อนไม่เป็นไรเพราะว่ามาที่นี่เมื่อเช้าโชคดีที่เป็นวันหยุดนะครับ
อืม
ก็มาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก็ถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็เตรียมตัวดูสคริปต์ปุ๊บพอแปดโมงเราก็เข้ามาบีบแล้วก็ขึ้นไปทดสอบที่เวทีอะไรเงี้ยครับ
คือเป็นคนเคร่งครัดกับการรักษาเวลาแบบนี้มาตลอด
แบบนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่
ทำงานมาตลอดเลยแบบนี้มาตลอดเลยเหรอเดียว
ใช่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 ครับต้องต้องแม่นต้องแม่นเพราะแต่ก่อนนะครับเราเราก็เคยลองหลายแบบ
อืม
หลายแบบไม่ใช่ว่ามาสายนะ <laughs> หลายแบบมันว่าเออมาแบบอ่าพอดีพอดีตามเวลานัดไว้เพราะส่วนเวลานัดไว้เนี่ยอย่างอย่างวันเนี้ยนัดแปดโมงเราขึ้นเวทีสิบโมงก็เพื่อมา brief มาทดลองเวทีอยู่แล้ว
อืม
ทีเนี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยมาก่อนซะหน่อย
อ่า
เพราะว่าคือผมเป็นคนที่ที่ชอบมาแล้วก็เดิน เดินอยู่บริเวณรอบงานนะให้เราให้เราคุ้นเคยครับ
สำรวจ
อ๋อ
ให้มันมี feeling ว่าอ๋อซึมซับบรรยากาศงานเป็นแบบนี้อ๋อห้องจะมุมต่างๆเวทีแบบนี้เป็นยังไงพอมันมาตรงเวลาปุ๊บอะพอบีบสคริปต์มันจะไม่ได้เดินครับ
อืม อืม
มันจะไม่ได้ซึมซับก็มาก่อน
อืม
แล้วก็มาเดินมาดูมาเจอพี่ๆน้องๆสวัสดีอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำให้เราเขาเรียกอะไร relax ก่อนหน้านั้นด้วยครับแล้วก็ทำงานสบายขึ้นครับอันนี้ก็เลยเลยเป็นสิ่งที่ทำมาตลอดครับ
อืมอืม การทำหน้าที่พิธีกรแบบนี้มันไม่ได้ทำมานานหรือยังเดียวมันห่างหายไปนานเนี่ย
เพราะว่า
อ่าไม่ไม่ไม่ได้ห่างหายนานมากแต่ว่าปริมาณอาจจะน้อยลง
น้อยลง
อืมอืม
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่เราไม่ได้ค่อยได้เจอกันเนอะแบบคิดถึงหลายๆคนมากนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานงานที่ที่เป็นงานภายใน
อ่า
งานเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่างานที่เป็นสาธารณะอาจจะน้อยลงกว่าเดิมใช่ครับ
ในส่วนของเฟสการแสดงล่ะ part การแสดงอะไรอย่างเงี้ยดูพี่เดี่ยวหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่การเรื่องเรื่องของการแสดงเนี่ยตอนนี้เราเราเขามีมีการเอ่อจำกัดในแต่ละปีนะครับเรื่องละครในการเปิดกล้องอะไรเงี้ยเราก็คือต้องรอคิวแต่ทีเนี้ยยังโชคดีที่ว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับ ผมถ่ายไว้ประมาณหกเรื่อง
อืม
ใช่ <laughs> ช่วงช่วงนั้นอัดอัดเต็มที่เลยครับถ่ายไว้หกเรื่อง ก็เลยมีละครเนี่ย on
ออกมาต่อกัน
ต่อเนื่องใช่อย่างอย่างอย่างก่อน
ต่อเนื่อง เพิ่งจบไปก็เรื่อง
ใช่เพิ่งจบไปสามเรื่องก็ต่อเนื่องเลยอะไรเงี้ย
สีแน่นนะเนี่ย
ใช่ปีหน้าน่าจะเหลืออีกประมาณสองเรื่องครับ
และของใหม่มี ของใหม่เนี่ยครับไทยใหม่
ครับ
มีถ่าย
ถ่ายใหม่เนี่ยมีมีมีคุยไว้บ้างพอสมควรครับแต่ว่าต้องอ่ะรอรอลุ้นปีหน้าว่าเมื่อไหร่
ว่าจะได้อะไร
ถือว่าเป็นอีกนักแสดงที่ยังมีผลงานละครเรื่อยๆให้ได้ชมกัน
ใช่ ขอบขอบคุณมากนะครับ
กับหมายถึงว่ากับยุคปัจจุบัน
กับยุคปัจจุบัน
เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยของวงการ
ใช่ ใช่ใช่คือมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะถ้าถามถ้าเปรียบเทียบเรื่องละครว่าเราคือผมเป็นคนที่เล่นเรา happy ครับเราก็เล่นทุกบทนะเราเราได้อยู่แล้ว happy แล้วก็เลยมีละครที่แบบว่าอ่ะเก็บไว้หลายเรื่องนะครับเราก็ได้ on ต่อเนื่องก็เป็นโชคดีของเราแต่ส่วนการเปิดละครในในเอ่อยุคใหม่ๆช่วงเนี้ยครับก็จะมีการจำกัดปริมาณมากขึ้นครับเราก็เลยต้องค่อยๆดูโอกาสดูจังหวะไป
ค่ะถ้าถามเราโดนผลกระทบมากน้อยขนาดไหนคะกับการแบบว่าพอเขาลดจำนวนการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม จริงๆก็ก็มีผลกระทบเยอะเยอะพอสมควรหนึ่งกระทบความเคยชินก่อนปกติเราเคยทำงานแบบทีหนึ่งแบบต่อเนื่องเยอะๆอะไรเงี้ยมันตอนนี้มันก็เลยจะดูแบบเออ
อ่าตลอด
เหมือนว่า
เหงาเหงาๆบางๆไปอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยต้องปรับตัวไม่เป็นไรเพราะว่าหลากหลายคนนะครับก็หลากหลายธุรกิจนะครับก็เจอแบบนี้กันหมดเลย เราก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวไปเรื่อยๆครับ
อย่างถ้าเทียบแบบตอน peak ประมาณกี่เรื่องคะตอน
ครับ
peak สุดๆเลย
ถ้าถ้าตอน peak สุดๆนะครับพร้อมกันนะครับเคยพร้อมกันสี่เรื่อง
อืม
อืมแต่ด้วยแต่ด้วยบทผมอะครับมันสามารถทำได้ เพราะว่าอ่าบางเรื่องอาจจะมีประมาณหนึ่งบางเรื่องอาจจะมีเยอะหน่อยแล้วก็สลับกันจันทร์อังคารพุธอ่าสองเรื่องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สองเรื่องอะไรประมาณเนี้ยฮะใช่แต่ว่าแต่ว่าผมส่วนใหญ่จะโชคดีที่ที่เขาเรียกว่าเข้าเข้ามาแบบช่วงแบบสมมติเรื่องแรกถ่ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
เรื่องที่สองเข้ามา มันจะเป็นเกี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยต่อเนื่อง
คิวก็จะไม่
ใช่
ซับซ้อนกัน
ใช่คิวจะไม่ทับซ้อนกันนะครับก็บริหารจัดการได้
ด้วยสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีหลายเจ้าหลายกลุ่มหรอที่แบบลดค่าตัวลดอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ของพี่ต้องมีไหมเพื่อลดลดค่าตัวเพื่อให้ได้
เพื่อที่จะได้รับงาน
ของของพี่อะถ้าถ้าเรื่องละครใช่ไหมฮะละคร
ทั่วไป
ถ้าถ้าละครยัง
การแสดงอะไร
อ๋อถ้าโดยโดยโดยรวม
อีเวนต์อะไรต่ออะไร
อ่าโดยรวมผมส่วนใหญ่ยังยังอยู่ในใน rate มาตรฐานเดิม
อ่ายัง rate เดิม
ใช่เพราะว่าของผมอะครับก็จะมีเอ่อสตาร์ทแล้วก็แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่ามีช่วงเวลาถ้ามากขึ้นก็จะเพิ่มมากขึ้นตามเวลาแต่ว่าด้วยเดิมอะผมไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว ใช่ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีการแบบปรับเพิ่ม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 ขึ้นมา
ปรับ
เราก็คงแบบเนี้ยประมาณเนี้ยไว้ไว้ตั้งนานแล้ว ผมว่าก็เลยค่อนข้างจะ
แล้วเราเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบโดนติดค่าตัวโดนแบบเลื่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ ครับ
เออใช่
แบบเพราะเลยตอนเนี้ยคนในวงการโดนเยอะมาก
ใช่ใช่ผมเห็นผมก็แบบตกใจแต่เราอะโชคดีครับยังยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เออโชคดีมากที่แบบเจอแต่แบบเอ่อคนดีๆพี่ๆให้โอกาสน้องๆให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละครก็ยังเหมือนเดิมคือว่าต้อง on ก่อนถึงจะได้รับเงินของพี่เดี่ยวก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ของของผมผมยังเอ่อมีทางสัญญากับทางช่องช่องสามนะครับใช่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้แล้วเพราะว่าเอ่อทางช่องจะถ่ายเสร็จนะครับพอบทครบนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็จะมีจ่ายใช่
ก็ คือตามขั้นตอน
ใช่ ตามขั้นตอนตามขั้นตอนของทางช่องก็คือว่าถ้าบทครบทุกอย่างเราถ่ายเสร็จแล้ว อีกประมาณเดือนหนึ่งทางช่องก็ทำทำจ่าย
ทำจ่าย
ใช่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา
on หรือไม่ on ยังไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ครับใช่
อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลายคนมองว่าซีรีส์ตอนนี้มันปรับมาเป็นซีรีส์เยอะ
ครับ
และซีรีส์วายกำลังมาหลายคนก็มองว่าเราจะมีโอกาสวิ่งวิ่งเข้าไปบ้างไหมอะไรอย่างนี้
เป็นคู่หลักอะไรอย่าง
เออเพราะว่ามันได้นะ
แจมแจม
เคมีมันอาจจะได้
เห็นเราไปแจม
หรอคู่หลักยังไหวเหรอว่าอายุอายุเยอะขึ้น
นี่ไง
ละไม่เพราะล่าสุดล่าสุดอย่างพี่บอยเขายังไปมาแล้วเลย
อ๋อ เหรอ
บอยปกรณ์เขายังแบบไปสายนี้มาแล้วอะไรเงี้ยเราจะมีโอกาสไปไหม
อ๋อเหรอ คือจริงๆอ่ะผมผม happy กับการแสดงครับ
อืม
นาจารย์ถ้าแบบว่ามีติดต่อเข้ามาแล้วแบบมันลงตัวนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนแนวไหนผมว่า
part ไหน
โอเค
แต่ว่าคือถ้าถ้าติดต่อเข้ามาคือแบบโอเคได้เลยหมายถึงว่าบทเบิดอะไรกันถ้าโดนใจปุ๊บ
ใช่ happy ทำได้ ได้
say yes
ได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเราก็กังวลกังวลว่า คือด้วยอายุเราที่มากขึ้นอ่ะ เออ
มันเป็นลูกเด็กดี
ใช่ป่ะคือคือถ้าเป็นแบบว่าน้องๆวัยรุ่นในรุ่นใช่ป่ะเขาก็จะมีความน่ารักไง เราโตขึ้นแล้วเนี่ยเอ่อด้วยบทอย่างที่บอกครับถ้ามันเหมาะกับอ่าวัยเราอายุเราแล้วมันมันเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าผมโอเค
ความรักในวัยทำงาน
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ออฟฟิศหรือว่าอาจจะแบบ
ผู้บริหาร
ต่างอาจจะแบบต่างต่างวัยเราเป็นคนโตอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ก็มีโอกาสที่มันก็น่ารักดีครับในอีกแบบหนึ่งผมก็ happy นะ
แต่รู้สึกว่ามันมันมันเขินอะไรไหมคะกับวัยนี้ที่เราอาจจะต้องมารับบทแบบ
อาจจะต้องแบบเล่นประกบชาย
ชายชายอะไรเงี้ยเออ
ผมว่าไม่นะฮะผมผมไม่เขิน คือถ้าเป็นอย่างที่บอกว่าการแสดงครับบทอะไรก็ได้เราเราเรามีความสุขผมเล่นได้หมดเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็ดูที่น้องๆเล่น
อ่าใช่
อืมที่เป็นที่เป็นอ่าอ่ายูริใช่ไหมฮะอ่าหญิงหญิงแล้วก็เป็นเป็นเป็น
จี แอล
ชายชายผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบไหนยังไง เราก็ดูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สนุกจริง ๆ แล้วก็เริ่มมีแบบอะไรนะเชียร์อะไรนะ <laughs> เออมีมีมีจิ้นมีจิ้นเหมือนกันนะไอ้คู่นี้ก็น่ารักนะเออคู่นี้ก็น่ารักแล้วแล้วก็แสดงดีด้วยน้องๆรุ่นใหม่ก็เก่งครับอืมทำให้เราแบบติดติดติดซีรีส์
รับจริงๆแล้วมันต้องขออนุญาตช่องก่อนไหมฮะในเรื่องของการรับงานแสดงบางทีอาจช่อง
อ่าถ้า ถ้าถ้าเป็นผมเซ็นกับทางช่องสามอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่องอื่นเนี่ยก็คือเสนอต่อช่องได้ครับว่า
สามารถร่วมงาน
ได้
แต่ว่าต้องเสนอก่อน
ได้ได้ได้ครับใช่ได้ก็คือเสนอต่อทางผู้ใหญ่อ่าทางผู้ใหญ่อนุมัติก็สามารถเล่นได้ใช่จ้ะ
อ่ะพอมันมามุมนี้แล้วเนาะมันดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ
เขาเรื่องเขาเรื่อง
ตอนตอนนี้ตอนนี้มีมีงานประจำงานงานอดิเรกที่เป็นประจำงานประจำก็คือในวงการบันเทิงครับ พิธีกรละครอดิเรกประจำคือวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> อย่างอื่น
ไม่ไม่ไม่วิ่งเข้าหาความรักบ้างเหรอ
ไม่เจอในสวนบ้างเหรอ
ยังไม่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 มีจริงๆนะ
ไปวิ่งแล้วไม่เจอแบบ
ไม่เจอ
หลายคนเขาวิ่งแล้วเจอ
ความรักมันวิ่งเข้าหาอะไรเงี้ย
จริงเหรอเจอที่ไหนบอกผมหน่อย
เจอ
ตอนไปวิ่งไม่ตอนไปวิ่งพี่ใส่สีอะไรใส่เสื้อสีอะไร
ที่สนาม
ใส่เสื้อดำไหม
ใส่ชุดสีอะไร
จะได้วิ่งตาม
เขามีเคล็ดลับนะเวลาวิ่งอ่ะ
จริงป่ะครับผมส่วนใหญ่ผมจะ
ต้องดู
ให้เจอรักแท้
หรอส่วนใหญ่ผมจะคุมโทนก็เป็นเทาเป็นขาวเป็นดำอะไรส่วนใหญ่ประมาณเนี้ยฮะยังไม่ค่อยมีแบบว่าสีจี๊ดจ๊าดมาก
เขาบอกให้ใส่สีดำมันจะได้เป็นไกด์ว่า
อ๋ออ๋อที่บอกว่าเป็นไกด์ว่ายังโสดอยู่
เออคนที่รอบข้างจะได้รู้
เอาจริงตอนนี้โสดจริงๆเหรอ
จริงจริงครับจริงครับ
ไม่มีเข้ามาเลย
อ่ะประมาณสามสามปีไม่มีครับ
สามสี่ปีแล้ว
จริงไม่ไม่มีเลยไม่มีไม่มีเข้ามาเลยจริงเพราะว่า อาจจะเนื่องด้วยผมเป็นคนที่ทำอะไรเสร็จก็คงกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยู่แบบในสถานที่ออกกำลังกายอะมันก็ไม่ค่อยเจอใครอะไรมาก
ไม่เกี่ยวกับว่าเราปลงกับความรักเลย
จริงๆ
ปลงใช้คำว่าปลง
ลงเลย
เข็ด
เข็ดก็ได้
เพราะว่าเขตเออเขต
ตรงนี้ด้วยอายุด้วย ไม่หรอกครับผมว่าจริงๆความรักมันเป็นเป็นสิ่งที่แบบมันสดใสอ่ะมันมีความสุขเพราะเราก็จำช่วงที่เรามีความรักได้ แต่ทีนี้ผมว่ามันอยู่ในช่วงเวลามากกว่าช่วงเวลาที่เราทำอันไหนมากกว่าการมีเวลาให้กับอะไรมากกว่าแบบนี้ครับตอนนี้ความรักก็เลยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีเข้ามาครับส่วนที่เจอก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน
หรือว่าถ้าจะเจอครั้งใหม่อะมันจะต้องมีกฎมากขึ้นหรือว่าหลักเกณฑ์ของความรักมากขึ้น
จริงๆผมสตาร์ทความรักนะผมมันไม่ค่อยมีกฎครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆความรักมันเนาะมันมันมันกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้แล้วผมผมจะใช้ความรู้สึกมากกว่า เรา happy เราเฮ้ยสบายใจเราอยากคุยกับคนนี้เราตื่นเต้นกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้ความรู้สึกนำมากกว่า
สเปคเราเปลี่ยนไหม
สเปคไม่ไม่น่าไม่น่าเปลี่ยนไม่น่าเปลี่ยน ผมไม่ได้ผมไม่ได้มี
ไม่มีสเปคไม่ได้มีสเปคอยู่แล้ว
มีความน่ารัก
อวบอวบ
อวบโอ้โหนี่ก็แบบเต็มไม้เต็มมือ
เห็นไหม
หลับตาจับก็โดน
นุ่มๆน่ารักอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกคือแต่ละคนเขาจะมีมีสไตล์ character ของผมเนี่ยไม่ได้มีสเปคว่าต้องแบบไหนแน่นอนแต่อย่างที่อย่างที่บอกคือเรารู้สึกตื่นเต้น อยู่กับเขาแล้วตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าอยากเจอวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็อยากเจออีกอ่าอะไรเนี่ยผมจะใช้ความรู้สึกตัวเนี้ยเป็นหลักเป็นหลักมากกว่า
เดี่ยวน่าจะเป็นสเปคของแบบสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณนะครับอันนี้ผมผมวันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า
แล้วมีคนบอกยังไม่อยากให้พี่เดี่ยวแต่งงานเลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณนะครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเก้าสิบเก้า
ในตอนที่พี่เดี่ยวโชว์ร่างทอง
เออเรายังรักษารักษามาตรฐานร่าง
ไม่เขาอาจจะเขาอาจจะชอบแต่ว่าอาจจะไม่ได้รักเราไงอาจจะชอบเฉย
ทองไว้เสมอ
ไม่แต่ร่างเราเราก็ดูแลอย่างดี
เออมันรักษามาตรฐาน
ร่างร่างอันนี้คือ มันเป็นไงคือ มันมันทำจนมันมันมันชิน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับกับประมาณนี้ แต่ว่าอยู่ที่ช่วงเวลาแล้วก็กิจกรรมที่ทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าผมทำทรงอะครับทำมาประมาณ สอง ปีอะถ้าอยู่ในทรงของการออกกำลังกายด้วย weight training เฉยๆเงี้ยพอ เพราะว่าเรื่องการกินการทำร่างกายบางทีมันส่งผลต่อสุขภาพเหมือนกันครับ แต่พอมาวิ่งเนี่ยการกินเพื่อทำทรง lean อ่ะมันไม่พอแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ มันไม่พอก็ต้องต้องปรับการกินใหม่ ให้ให้มากขึ้น แต่พอเราไปวิ่งปุ๊บมันก็ burn กลับมาอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยฮะ
ของพี่เดี่ยว
แต่ต้องจัดการใหม่เลย
เป็นเวอร์ชันอยู่เฉยๆแล้วกล้ามหายหรือว่าอยู่เฉยๆแล้วน้ำหนักขึ้น
ของผมอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนี่หมายความว่าไม่ออกกำลังกายไม่กิน
อะไรเงี้ย
อยู่เฉยๆหากล้ามหายแน่นอนครับกล้ามหายแน่นอนเพราะว่าไม่ได้มีเอ่อแรงกดดันหรือว่าให้เขาได้ยืดขยายอย่างต่อเนื่องหายแน่นอน
กล้ามหาย
แต่ว่าผมว่าถ้าผมอยู่เฉยๆเนี่ยน่าจะน่าจะกล้ามหายแล้วน้ำหนักเพิ่ม เพราะเป็นคนที่แบบ enjoy eating ครับทุกคนที่ทรมานมากครับเจออะไรก็ต้องแบบว่าตัดใจไม่กินเลยเพราะกินแล้วมันจะยาวอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็ต้องออกกำลังกายตลอดเวลา แต่นั้นแต่ว่าอาหารที่กินเพิ่มเข้าไปก็กินให้มันให้มันได้พลังงานเพื่อไปทำกิจกรรมด้วยครับ ตอนนี้ก็จะเน้นวิ่งมาราธอนเยอะขึ้นอืม
แต่ก็ยังเก็บร่างทองไว้ได้ใช่ไหม
พยายามครับ <laughs> พยายามอยู่เพราะว่าพอเราไปซ้อมวิ่งเยอะครับเอ่อกล้ามเนื้อที่เป็น upper ด้านบนบางส่วนต้องลดลง ต้องไปฝึกกล้ามเนื้อสำหรับวิ่งมากขึ้นครับ
ก็มีทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศด้วย
มีครับมีครับ
เตรียมตัวยังไงแล้วบ้างครับ
ก็ตอนนี้เริ่มแล้วครับทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศที่วางไว้คือสิงหาแล้วก็สิงหาที่ซิดนีย์ครับออสเตรเลีย แล้วที่เป็น race A เลยนะครับ ก็คือเป็นเป็น full marathon และและเป็น full อีกอันหนึ่งที่เป็น major ของในประเทศไทยก็คือบางแสนสี่สิบสอง
อ่า
เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นสิงหากับพฤศจิกาเนี่ยก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมเพื่อกันการบาดเจ็บของเรา
ใช่ต้องมีอย่างน้อยแบบหกถึงเจ็ดเดือนเนี่ยครับ
โอ้
ก็จริงจังเพราะว่าเราอยากได้ performance ที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาครับใช่ก็ต้องเริ่มฝึกแล้วก็ถึงบอกว่าตอนนี้งานวิ่งกลายเป็นงานอดิเรกประจำไปแล้ว
ประจำคือวิ่งทุกวัน
ใช่ วิ่งวิ่งทุกวันใช่
โอเคขอบคุณ
รอค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับได้เลยขอบคุณที่มาติดตามสัมภาษณ์ด้วยครับ ขอบคุณมากเลย
แต่วลีมันใกล้
จ้ะ
ก็เพิ่ม